รรมช่วงปิดเทอมของนักเรียนหลายคนครับ โดยเฉพาะกิจกรรมการเรียนว่ายน้ำเพื่อให้สามารถว่ายน้ำเป็นมีทักษะในการเอาตัวรอดได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางน้ำครับ คุณผู้ชมครับผู้ปกครองหลายคนในจังหวัดนครพนมครับต่างพาบุตรหลานไปเรียนว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำโรงเรียนนครพนมวิทยาคมในโครงการสอนว่ายน้ำเยาวชนภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรข จัดโครงการสอนว่ายน้ำขึ้นนะครับเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกทักษะการว่ายน้ำและเอาตัวรอดได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางน้ำนั่นเองนะครับนาวาเอกชาญชัยยศอัศวีรองผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงบอกว่าในพื้นที่จังหวัดนครพนมมีแหล่งน้ำธรรมชาติหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมเด็กๆมักชวนกันไปเล่นน้ำและมีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำแต่ละปีหลายคนครับทางนรขจึงจัดครูในการฝึกว่ายน้ำให้กับเด็กๆที่ร่วมโครงการเพื่อเรียนการเอาตัวรอดเมื่อจมน้ำหรือเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางน้ำก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ครับ